ไพ่สำรับนี้มีข้อความอะไรจะบอกคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไพ่สำรับนี้มีข้อความอะไรจะบอกคุณในวันนี้ขอไพ่สิบใบนะคะ อู้ เอาออกมาแล้ว ออกมาเยอะเลย ไพ่สิบเหรียญ ไพ่ Knight of Swords ไพ่สองดาบ ไพ่สามเหรียญ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่หนึ่งเหรียญ เอาอีกสามใบ ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่สิบ ไพ่สิบดาบ ไพ่ Page of Swords ไพ่สิบดาบคืออะไร ไพ่สิบดาบคือไพ่แปดเหรียญ ถ้าใครรู้สึกว่าสุขภาพร่างกาย เออไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเนี่ยเออไม่ค่อยดี เออสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นเนาะเออสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นใครที่เออมีการผ่าตัดจะมีการผ่าตัดหรือว่าเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยเออสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นเนาะตรงนี้อืมอ่าหรือว่าถ้าใครที่เออกำลังเออลังเลไม่แน่ใจในเรื่องของกิจการงานของคุณตรงนี้เออให้คุณแบบว่าเออเข้าไปติดต่อสื่อสารเนาะเออในที่ที่คุณสนใจในเรื่องกิจการงานน่ะเออที่คุณต้องการทรัพย์สินเงินทองนี้เข้ามาเนี่ยคุณต้องการจากใครเนี่ยคุณไปรีบไปติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็วเลยเนาะเนี่ยคุณจะได้รับโอกาส ที่ดีมาหรือว่าในเรื่องของการเงินถ้าคุณอยากได้จากใครอะ เออจากคนรักคนในครอบครัวหรือว่าจากใครก็ตามจากที่ทำงานหรือว่าจากที่ไหนก็ตามคุณจะได้รับโอกาสนี้มาเนาะหรือว่าจากที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการทรัพย์สินเงินทองนี่เข้ามาเนาะให้คุณกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะลงมือทำเนาะเอออัศวินถือดาบเนี่ยกล้าที่จะเข้าไปสอบถามกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยนะ เออในเรื่องของการงานการเงินตรงนี้กล้าที่จะหรือว่าโอกาส โอกาสใหญ่โอกาสสำคัญของคุณเนี่ย เออ โอกาสที่จะนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณให้คุณกล้าที่จะเข้าไปสอบถามเลยนะไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรแล้วนะเออให้คุณกล้าเนี่ยแล้วก็ เออเรื่องราวที่คุณเคยผ่าน มาในชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องราวหนักๆอะไรตรงนี้เออหรือว่า เออประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเออเปลี่ยนเป็นคนที่เออ ละเอียดรอบคอบในชีวิตมากขึ้นตรงนี้เออ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยคือคุณจะกลายเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากขึ้นในการทำงานในการสื่อสารในการทำอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ยเออ นะคุณจะละเอียดรอบคอบมากขึ้นไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินการงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะเออ เนี่ยเออประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ เนี่ยอืม นี่แหละนะก็ เออสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตแบบที่ว่ามันมันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันมีความมั่นคงมากขึ้นนะไพ่สี่เหรียญนะ เออแล้วก็ถ้าใครช่วงเวลานี้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็พยายามให้ save เงินเนาะพยายาม save เงินแบบว่าประหยัดหน่อยในช่วงเวลานี้นะก็ให้มีการ save หน่อยนะเออ แต่ว่าถ้าใครต้องการเนี่ยเออ ต้องการเงินต้องการทรัพย์สินตรงนี้หรือว่างาน เออที่มันเติบโตขยับขยายตรงนี้ให้คุณกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะไปพูดไปสื่อสารนะไม่ต้องลังเลนะให้ทำไปเลยนะ อืม ส่วนถ้าใครมีสุขภาพที่ไม่ดีที่ผ่านมาหรือว่าผ่าตัดอะไรที่ผ่านมามีการทำอะไรบางคนทำศัลยกรรมทำความสวยความงามหรือว่าผ่าตัดหรือว่าเจ็บป่วยหนักๆมาตรงนี้เออ ก็ให้คุณใส่ใจรายละเอียดเนาะจะกินอะไรจะทำอะไรในชีวิตประจำวันตรงนี้พยายามดูเนาะว่าเออ ไม่ทำงานหนักเกินไปนะเอออาจจะไม่ทำงานหนักเกินไปหรือว่าไม่ทำอะไรที่มันแบบว่า คือคือให้ทำอะไรที่มันแบบว่าให้คุณ ใช้สติให้ดีก่อนคิดพิจารณาให้ดีก่อนก่อนที่จะลงมือทำอะไรตรงนี้เออ พยายามใช้สติเออ นะ เนี่ย ก่อนที่จะพูดหรือว่าก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไปก่อนที่จะทำงานหรือทำอะไร เนี่ยเออพยายามใส่ใจรายละเอียดในเนื้องานของคุณหรือว่าเออ นะ เพื่อว่างานของคุณเนี่ยเออถ้าใครที่ทำอยู่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วอะถ้าคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในการทำงานเออขยันขันแข็งในการทำงานตรงนี้ก็จะนำพาทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยตรงเนี้ยนะ เออ นะคะเออคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานตรงนี้เนาะ Page of Swords เนี่ยเนาะหรือว่าเออ การทำอะไรที่แบบว่าศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆตรงนี้ก็จะนำนำพามาซึ่ง ทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณการทำอะไรที่แปลกใหม่ทำอะไรใหม่ๆไพ่เด็กถือดาบไงการติดต่อสื่อสารอะไรที่ใหม่ๆตรงนี้จะนำพาทรัพย์สินเงินทองมาสู่คุณหรือว่าการทำเพิ่มเติมอะไรเข้ามาที่มันใหม่ๆอ่ะในกิจการงานที่คุณทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ หรือว่าไอเดียใหม่ๆในการทำงานอย่างเงี้ยความรู้ใหม่ๆในการทำงาน เพิ่มเติมความรู้เข้ามา ในงานของคุณเนาะอย่างเช่นคุณทำสิ่งนี้เป็นแล้วความรู้นี้คุณเก่งแล้วอย่างเงี้ยคุณก็ไปเพิ่มเติมความรู้อื่นๆเข้ามาในในองค์กรของคุณในกิจการงานของคุณเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าความรู้เนี่ยมันมันมันไม่หมดนะเออมันจะมีแบบเรื่อยๆแหละเข้ามานะให้คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันมีเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องคิดมากแล้วเออ ไม่ต้องคิดมากนะแล้วก็ พยายามทำเนาะพยายามทำอย่างที่เราบอกไปอะนะก็ไม่ต้องคิดมากพยายามหาความรู้เพิ่มเติมตรงเนี้ยแล้วมันจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นนะเพราะว่าเอองานของคุณมันก็จะละเอียดมากขึ้นตรงนี้ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ ถ้าใครทำอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วนะตรงเนี้ยนะถ้าใครมีการทำงานที่แบบว่ามันมีการเติบโตขยับขยายต่อยอดงานของคุณตรงเนี้ยเออการเงินก็จะเข้ามากล้าที่จะติดต่อสื่อสารนะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยถ้าอยากได้รับโอกาสอะไรดีๆให้กล้าที่จะพูดคุยสื่อสารเลยนะไปถามเลยอ่ะเออถ้าคุณอยากได้งานได้เงินอย่างเงี้ยคุณก็ไปถามเลยตรงเนี้ยอืมเนี่ย ไม่ต้องคิดมากแล้วนะเนี่ย The Moon เก้าดาบ The Moon ไม่ต้องคิดมากวิตกกังวลแล้วเนี่ยไพ่ The Lover นี่เออบางคนก็จะมีคนรักคู่ครองหรือว่าลูกค้าที่เขา ชอบในผลงานของคุณรักในผลงานของคุณเนี่ยเออคนที่เขารักคุณเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือคุณให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในชีวิต Eight of Swords เนี่ยความเก่งความเฉลียวฉลาดในตัวคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะตรงนี้เออก็จะทำให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคในชีวิตไปได้นะตรงนี้นะคะอืม ไพ่หนึ่งดาบนี่คือคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคนที่แบบว่าเออเฉียบแหลมเฉียบคมคนเก่งคนฉลาดนะเออ คนที่มีความรู้ระดับสูงตรงนี้ Queen of Cup เนี่ยความจิตใจดีของคุณจะนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะคะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ